ทำเมนูโปรดของคุณแฟนเอาไว้ให้เขากินหลังเลิกงานค่ะ ขั้นแรกเอาหมูมาหมักกับน้ำมันหอย ขอเพิ่มเนื้อหมูอีกหน่อยกลัวเขากินไม่อิ่มค่ะ หมูหมักแล้วก็เอาแช่ใส่ในตู้เย็น แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาทำตอนที่แฟนถึงบ้านจะได้กินแบบร้อนๆค่ะ ในช่วงที่เขาอาบน้ำก็ทำตอนนี้แหละ เริ่มจากเอากระเทียมไปผัดกับน้ำมันจนหอม จากนั้นใส่หมูที่หมักเอาไว้นะคะ ลงไปผัด พอผัดจนเนื้อหมูสุกก็ปรุงได้เลยค่ะ เราใช้ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าว ส่วนซอสต่างๆก็เหยาะนั่นนิดนี่หน่อย ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา แม็กกี้ ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้น่ากิน คั่วให้เครื่องปรุงเนี่ยเคลือบเนื้อหมูจนทั่วนะคะ สุดท้ายใส่พริกไทยเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นำไปราดข้าวได้เลย รสชาติของเมนูนี้จะออกเค็มๆหวานๆ มีน้ำคลุกคลิกกินกับข้าวเนี่ยอร่อยเลย ใครอยากกินเมนูนี้เหมือนกันอย่าลืมส่งให้แฟนช่วยทำให้ หรือถ้าใครไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไร เพราะเมนูนี้ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อใครก็ทำกินเองได้อยู่แล้วค่ะ